สวัสดีครับแอดมินโจช่อง Gu Like Com นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวเมาส์อีกตัวหนึ่งจากทาง Corsair นะครับ Corsair ก็ส่งมานี่ KATAR Elite Wireless นะครับ ตัวนี้นี่ เบามาก คือจับจากกล่องนะ ก็บอกกันนะฮะว่าน้ำหนักตัวเมาส์เนี่ยแค่ 69 กรัมเท่านั้น แล้วก็เป็น wireless ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนเมาส์ wireless เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ใช่ไหมถ้าแบตเตอรี่ใหญ่เนี่ยมันก็จุความจุได้เยอะ การใช้งานมันก็นาน อันนี้เขาเคลมว่าอยู่ได้ถึง 110 ชั่วโมงเลยนะ เรามาดูที่ตัวกล่องกัน Corsair นะครับ กล่องเป็นรูปแบบสีเหลืองนะครับ เหลืองดำ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น KATAR Elite Wireless นะครับ Slipstream Wireless Gaming Mouse Hyper Fast Sub 1 Millisec Slipstream Wireless นะครับ โอ้โห ก็เหมือนกับเราเล่นอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันก็จะมีค่า delay อะไรอย่างเงี้ยฮะ1 millisec นะครับ Ultra Lightweight นะครับ just 69 กรัมนะครับ เบาพิเศษเลย แล้วก็ความละเอียดนะ ด้วย Corsair Markman Sensor เนี่ย 26,000 dpi สุดโหด ด้านข้างนี่อะไร Win Without Wire นะครับ ก็คือเป็นชนะโดยที่ไม่ต้องมีสายก็ได้นะ ก็เหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับการเล่นเกมแบบ first person shooting นั่นแหละ ก็สามารถทำให้คุณชนะได้ คือไม่ต้องไปโทษเมาส์เลยว่า เฮ้ย wireless อะไรไม่ดี เมาส์ delay นู่นนั่นนี่ไม่ต้อง ฟีเจอร์นะฮะ Slipstream Wireless นะครับ เป็น Bluetooth Connectivity นะ เลือกได้ 2 อย่าง เป็น Bluetooth หรือ Wireless Ultra Lightweight นะครับ Compact Design Corsair Markman 26,000 dpi Optical Sensor Zero Gap Corsair Quick Start Button นะครับ ก็สามารถกดได้เร็วๆ อะไรเงี้ย 110 ชั่วโมง Recharge Battery Life แบบนี้ก็เป็นรูปเมาส์ด้านข้างนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์เหมือนกัน มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีตัวสายมาให้นะฮะ สายชาร์จ แล้วก็ เมาส์อยู่ในไหน เมาส์อยู่ในนี้ โอเค น้องเมาส์ของเรานะครับ ไซส์เล็กๆน่ารักนะ จมไปในมือผมเลย ตัวเล็กมาก ก็คือเล็กกว่า gaming mouse ทั่วไปนิดนึง มีปุ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ปุ่ม ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ลวดลายครับที่ทำไว้กันลื่นนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสไตล์ Corsair แผ่นหล่อลื่นนะครับ ก็มีบนล่างนะครับ ทำให้การขยับอะไรเนี่ยมัน smooth มากๆเลย บางแบรนด์เขาก็จะเป็น แผ่นใหญ่กับปุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ให้มาเป็นแผ่นโตๆ2แผ่นเลย แล้วก็รอบๆตัวเซ็นเซอร์ด้วย อันนี้ก็ปรับได้นะครับ จะเป็น wireless หรือเป็นบลูทูธ Power on นี้ อันนี้เป็น USB นะครับ เอาไว้ที่มือคอมพิวเตอร์นะ เสียบ Connect ชาร์จตรงไหน ตรงนี้นะครับมีรูเสียบชาร์จนะครับ ก็เสียบเข้าไป เพื่อที่จะให้มันอยู่ได้ คือคุณจะเสียบสายเล่นหรือถอดสายเล่นก็ได้นะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร สายที่ให้มาก็เป็นสายที่ค่อนข้างจะยาวเลย ตัวนี้ให้สายมาทั้งหมด พับ 4 ผมพับ 4 ให้นะฮะ อันนี้น่าจะมีสักประมาณสัก 160 170 180 ประมาณนี้นะ แต่ในคู่มือเขาแจ้งมาไว้ว่า 180 เซน ก็ถือว่าเป็นความยาวที่อยู่ในระดับใช้ได้นะครับ ไม่สั้นจนเกินไป ลากไปหลังเครื่องได้นะ ถ้าใครวางเครื่องไว้ด้านล่างนะ ตัวนี้นะขายที่ 2,590 บาทนะครับ Wireless Gaming Mouse ที่ราคาดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆ ดีไซน์ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรก็ธรรมดานะครับ ราคาผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลย แล้วถ้าทุกคนได้ไปช้อปปิ้งในช่วงที่เขาลดราคาด้วย หรือเป็นช่วงเทศกาลใช้โค้ดออนไลน์เนี่ย ก็จะได้ถูกกว่านี้อีก สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำบรรยายของวิดีโอนะ ไปตามกันได้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Corsair อยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้คุณไม่น่าพลาดเลย ด้วยที่มันเป็น wireless ด้วยน้ำหนักเบาด้วยราคาก็ไม่แพงด้วย 2,590 บาทเท่านั้นนะ ซื้อตอนใช้โค้ดก็อาจจะลดไปอีก อยู่ที่ความไวของใครของมันแล้วแหละ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ